สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้ได้มาเจอกับ ลุงส่องเหรียญกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ลุงจะมาพร้อมเหรียญ10 บาทร9 พ.ศ. 2537 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเนื้อเกิน แต่เหรียญนี้เป็นเนื้อเกินที่พิเศษกว่าเหรียญอื่นนะครับ เพราะมันมีเนื้อเกินทั้งด้านสี ทองและก็สีขาวนะครับ เหรียญนี้นับว่าเป็นเหรียญ พิเศษ อีกเหรียญหนึ่งในปีพ.ศ.นี้นะครับ ปีพ.ศ. 2537 ซึ่งเป็นปีที่มีความพิเศษหลากหลายพอสมควรนะครับ สำหรับเหรียญนี้ลุงจะส่องให้ดูชัดๆนะครับ นี่คือเนื้อเกิน ที่ในวงทองเหลืองนะครับ ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ มี เนื้อเกินที่ เหรียญสีขาวนะครับ ท่านเห็นหรือยังครับที่ เขียนว่ารัชกาลที่ 9คำว่ารัฐนะครับ คำว่ารัฐ มีเนื้อเกินอยู่ ใต้รอเรือนะครับกับชอช้าง ซึ่งเป็นเนื้อเกิน ของเหรียญ สีเงินหรือว่าสีขาวนะครับ ยังมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นเนื้อเกิน เป็นไข่ปลา อยู่ตรงพระเศียรร9นะครับ อยู่ตรงพระเศียร แต่อยู่ในเหรียญสีขาวนะครับ ท่านเห็น หรือยังครับ <coughs> เป็นไข่ปลาเล็กๆอยู่ เดี๋ยว ลุงจะพาไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ก็มีพิเศษอยู่ หนึ่งจุดด้วยนะครับ ใน เหรียญสี ในวง สีขาวนะครับ นี่คือจุดไข่ปลาซึ่ง เป็นปกติของเหรียญ10 บาท 2 สีครับ <coughs> และท่านมาดูอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นไข่ปลา เช่นกันครับนี่ ที่ตรง คำว่าไทยนะครับประเทศไทย ตรงทอทหารระหว่างทอทหารกับยอยักษ์ ข้างใต้นะครับนั่นจะเห็น เป็นรอยไข่ปลาอยู่ เม็ดหนึ่งนะครับนั่นคือความพิเศษของเหรียญพศนี้ นะครับ ซึ่งมีทั้ง เนื้อเกิน ที่เป็นสีทองแล้วก็ สีขาวนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่า ผมจะรับซื้อเหรียญ ขวาแขวด ขวาแขวดที่ว่าก็คือผมต้องการเหรียญ แบบนี้นะครับที่มีเนื้อเกินพศนี้แล้วก็ จุดที่มีเนื้อเกินต้องเหมือนกับเหรียญนี้นะครับ ซึ่งผมเองชอบมากครับ เหรียญขวาแขวน เป็นปีที่มีความเป็นพิเศษนะครับ ถ้าใครมีก็เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ประกาศรับซื้อ ตอนนี้ มิตรรักนักสะสมก็ ลองส่องกันดูนะครับว่า เหรียญแบบนี้ของท่านจะมีหรือเปล่านะครับ แล้วเหรียญทุกเหรียญที่ลุงส่องเหรียญจะนำมารีวิว ลุง จะรับซื้อเหรียญขวาแขวดทุกเหรียญนะครับ ซึ่ง ต้องรอดูสักพักหนึ่งเพราะลุง อยากได้หลายๆคู่นะครับ ตอนนี้ลุงก็มีอยู่แล้วหลายคู่นะครับ แล้ววันไหนว่างๆลุงจะเอามารีวิวให้ กับนักสะสม ได้ชมกันนะครับ ว่าเหรียญขวาแขวดจะเป็นยังไง คำว่าขวาแขวด มันก็ต้องเป็น เหรียญที่ต้องเหมือนกันเป๊ะนะครับ ไม่ว่า จุดที่เป็นเนื้อเกิน ก็ต้องเป็นที่เดียวกันนะครับ อย่างเหรียญนี้ เนื้อเกินก็มีหลายจุดทั้ง หลายจุดทั้งเหรียญสีทองแล้วก็ ช่วงสีขาวนะครับ เพราะฉะนั้น เหรียญขวาแขวดที่ผมจะซื้อก็ต้องเหมือนเหรียญนี้นะครับ มิตรรักนักสะสมทุกท่านก็ลองไป ส่องดู ว่ามันมีเหรียญแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามีก็เก็บไว้นะครับ รอวันไหนผมประกาศรับซื้อ แล้วค่อย มาว่ากันอีกทีนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม ลุงต่อไปนะครับ ลุงขอบอกไว้เลยว่าเหรียญที่ลุงนำมา รีวิวทุกเหรียญ ลุงต้องการหาเหรียญขวาแขวนนะครับ ขอให้ท่าน ลองหากันดูว่า จะมีหรือเปล่า ถ้ามีก็เก็บไว้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ